นี่ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ กับก็สแตนบายนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มา รีวิวนะครับ เกมเศรษฐีของทางไต้หวันกันนะครับ มาดูกันเลยครับ เราจะ ไปพร้อมๆกันนะครับ หลังจากผมเพิ่งอัปเดต ผมก็ มาอัดคลิปนะครับ อัดคลิปให้ดูนะครับ ว่า ของทาง นี่ครับ นี่เป็นของทางไต้หวันเขานะครับ ไต้หวันจะมีภาษาให้เลือกนะครับ เป็น Japan นะครับ Japan กับ English นะครับ ผมก็เลือก English ไปนะครับ เพราะ มันอ่านได้พอเดาได้ครับ นี่นะครับ คือของทางไต้หวันเขานะครับ ซึ่งของทางไต้หวันก็ ใช้ LINE Login นะครับ LINE ของเรานะครับ แปลว่าคุณสามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับ ส่วนโหลดยังไงเดี๋ยว ไว้สอนคลิปหน้านะครับ เรามาเริ่มดูเลยครับ หลังที่ผมไม่ได้เข้านะครับ ดูเซิร์ฟไทยแล้วก็ยังไม่ได้อัปเดตเลยครับ ยังไม่ได้อัปเดต map ใหม่เลยครับ นี่เป็นของใหม่เขานะครับ มันน่าจะเป็นโปรโมชั่นอะไรเนี่ยครับ ลด 50% นะ อ๋อ นี่ครับ ของทางไต้หวันนะครับ ก็อัปเดตแล้วครับ ในตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูได้ S เลยครับ นี่ครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ มี limited ซะด้วย นี่ก็ไทยก็ อัปเดตแล้วครับ มันเป็นพวกนี้น่าจะเป็น limited นะครับ ค่าพลังถือว่าโหดมากๆเลยครับ อันแค่ 400 เอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับ เราจะไปดูของทางจี้เครื่องรางนะครับ ล่าสุด เป็นจี้เครื่องรางนะครับ First Turn น่าจะรอบแรก มี โอกาส 79% นะครับ นี่ 100% เลยครับ น่าจะ double นะครับ ในตาแรกนะครับ โอกาส 100% มีกล้วยหอมมาแหละ นี่ผมก็ไม่เข้าใจนะ นี่ซิตี้ก็น่าจะได้นะครับ เงินเมื่อไปตกเมืองของตัวเองครับ เหมือนจี้อะไรไม่รู้ครับ จำไม่ได้ เพราะตอนนี้ไม่ได้เข้าเล่นนานนะครับ นี่ครับ ทุกครั้งนะครับ ที่ผ่านจุดสตาร์ทนะครับ ได้ 110 นะครับ ถือว่ามากแล้วนะครับเนี่ย เพราะที่จริงมัน ตันอยู่ที่กระดิ่งนะครับ กระดิ่งแล้วมีตัว S นะครับ อ๋อ นี่ก็เป็น เพิ่มอะไรนะ ผม เจ้า เพิ่มค่าผ่านทางวะ นี่ก็ นี่ โอเคครับ นี่ก็คือของเขานะครับ ของทาง นี่ครับ เดี๋ยวไทยก็น่าจะ อัปเดตในไม่ช้านะครับ ก็ เป็นอะไรที่ น่าจะมันนะครับ นี่ครับ แบบนี้มันดีครับ ถ้าเกิดมันการันตีว่าจะได้พวกนี้ครับ ก็ถือว่า สุดยอดเหมือนกันนะ เพชรตอนนี้ผมก็มีอยู่ 15 อันนะ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดลูกดาบก่อน ได้7นี่3,000เก็บลูกบาศก์โบราณไว้ก่อน นี่ของเซิร์ฟเขานะครับ เซิร์ฟเกาหลีใต้ เอ้ย ไม่ใช่ เซิร์ฟไต้หวันนะครับ เขาก็ สามารถอัปเดตนะครับ ได้เร็วก่อนไทยครับ ทั้งที่เมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ผมเล่นเนี่ย ช้ากว่าไทยประมาณ สัก 2-3 patch นะครับ แต่ตอนนี้ครับเขากลับนำเรานะครับ น่าจะนำเรา1 patch นะครับ คือ patch นะครับ โหถือว่า ไทยนี่ค่อนข้างอืดมากเลยครับ พอจะอัปเดตแต่ละอย่างนะครับ ผมก็มี มันเอาไว้ เดี๋ยว มันน่าจะเอา มันเอาไว้ทำไง นี่ครับ ทางด้านคอลเลกชันนะครับ เกาหลีก็ เฮ้ย ไต้หวันนะครับ ไต้หวัน ก็น่าจะมีเพิ่มเติมอยู่นะครับ นี่เป็นการเช็ค โอ้ย นี่ก็ ใครที่รวยนะ พอมีเงินก็สามารถอัพได้นะครับ แต่สำหรับผมนี่ไม่ไหว แต่การ์ดนี่ มันเอาไว้ทำอะไร อ๋อ โห เลเวลเยอะนะครับเนี่ย ยอดไปเลยอ่ะ นี่ต้อง อ๋อ มันน่าจะเป็นการ์ดไว้สำหรับ อัปเกรดนะครับ แบบเป็นการ์ดพิเศษนะครับ มันจะเพิ่มค่าการอัปเกรดที่ มากจริงนะครับเนี่ย ถือว่าสุดยอดนะครับ 200,000 นี่ ได้ไปตั้งหลายเวลนะครับ ส่วนที่จริง ของด้านเกาหลีมันจะมี ลูก ประมาณลูกกลมๆครับ มันจะเอาเก็บไว้สะสมนะครับ เล่นทุกครั้งก็มีโอกาสได้นะครับ แล้วก็เอาไปสะสมครับ แล้วก็แจกตามรายวันนะครับ ส่วนของทางไต้หวันยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์เขาก่อนนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ โหดมากเลยนะเนี่ย อะไรเหรอ แต่ของเขาจะอธิบายครับ อ๋อ อธิบายเกี่ยวกับตัวนะครับ ผมไม่เข้าใจนะครับ ทำไมของเขานี่ถึงเขียนได้ยาวนะครับ ยาวมากครับ แบบ เจาะลึกเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ Thank you ตอนนี้กำลังหากิจกรรมอยู่ครับว่า เขามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ 1 New Map อ๋อ อันนี้อัปเดตแมปนะครับ Bluetooth Battle อ๋อ อันนี้ก็อัปเดตมาเหมือนของทางเกาหลีนะครับ แต่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับ แต่มันมีอยู่นะครับ ก็คือว่าเปิดบลูทูธแล้วก็เล่นด้วยกัน แต่ไม่รู้ทำยังไงนะครับ อ๋อ อัปเดตมา2อย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวของไทยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในอีกไม่ช้าครับ รอสักครู่นะครับ ในอีกไม่ช้า เดี๋ยว อ้าว อ๋อ เชิญเพื่อนใหม่ครับ เชิญเพื่อนใหม่ เดี๋ยวเรามาเชิญเพื่อนกันก่อน เนี่ยครับ ให้ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดก็ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ และที่สำคัญมัน ยังใช้ของ LINE ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้โห นับว่าเป็นการเชิญเพื่อนที่ น่าจะได้เยอะมากเลยครับ ได้เยอะมาก เพราะคนใน LINE ก็เล่นของ LINE เล่นของทางไทยนะครับ ส่วน ทางไต้หวันนะครับก็ คนไทยไม่ค่อยมีคนเล่นมากสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็เชิญเพื่อนได้สบายครับ ไม่ต้องมานั่งกุม ID ผีนะครับ เพราะเชิญเป็นผู้ที่เป็น player ได้นะครับ โอ้ย สุดยอดเลย นี่นะครับ เดี๋ยวไทยก็จะอัปเดตนะครับ รอสักครู่นะครับ ID ผีก็ ไม่ต้องเชิญ เพราะ player ก็เชิญได้ โอ้โห แล้ว เพื่อนผมนี่ก็ มีหลักพันนะครับ ทีนี้ก็ สบายครับ เชิญเพื่อนสบายเลยครับ ครั้งนี้ นี่ครับ เราเชิญเพื่อนแต่ละครั้งนะครับ ได้ 1,000 นะครับ นี่ครับ เห็นตังข้างล่างไหมครับ ตรงเนี้ย มันจะเพิ่ม ทีละ 1,000 นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ นี่เราก็เชิญไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ มันเชิญตันได้กี่คนนะครับ ถึงจะได้ 1,000 นะครับ โอเคครับ เราได้การ์ดกันแล้วนะครับ เราลองไปเปิดดูดีกว่าว่า เผื่อจะดวงดี ทำไมไม่ให้ S อ๋อ การ์ดเต็มซะแล้ว ไม่ไหวเลย เดี๋ยวเราไป เอาตัวนี้ก็ได้ ไม่ติดแฮะ เคลียร์ได้ไปเยอะเลยครับ ไป เดี๋ยวเราลองไปเปิดกันดูนะครับ ว่าเราจะมีดวงนะนี่ฮะ ก็ส่วนมาก เป็นคนไทยทั้งนั้นนะครับ เนี่ย แล้วมีเล่นไม่กี่คนนะครับ แบบนี้ก็เชิญเพื่อนสบายครับ ยิ่งใครมีเพื่อนเยอะๆเนี่ย ก็เชิญแหลกลานไปหมดครับ น้องบาว ขอ S ได้ไหม ปั๊บ เฮ้ย โอ้ A บวกครับ อ๋อ ได้กบอ่ะ ได้กบแล้วก็ได้ซิลลี่ โอ้ A บวกมา3ใบครับ สงสัยต้องลงทุนแล้วครับเนี่ย จะได้แล้วเนี่ย มันจะพอไหวปะเนี่ย นี่ครับ มันจะไหวไหม มีตัวนี้ เดี๋ยว ผมลองไปดูพอ เดี๋ยวเราลองไปดูเอฟเฟกต์ของมันก่อนนะครับ คิตตี้นี่น่าจะเพิ่มค่าผ่านทางนะครับ area 89% rate เก็บ ทอยลูกเต๋าครั้งแรก นะครับ 80% internal โอ้อันนี้มันคืออะไร 3 Apple from First มีตัวนี้เนี่ยที่น่าสนใจมากที่สุด พอมพอมเหรอ แล้วผมมีไหมเนี่ย ผมไม่มี ไอ้เย็ดเค เดี๋ยว ผมจะมา อัพก่อน อัพตัวก่อน โอ้ ใช้ตังค์ไม่ค่อยเว้าเนี่ย ถือว่าเป็นการรีวิวไปในตัวนะ ไม่ติดอีกแล้ว นะตังพอมีครับ 200,000 ขอให้ติดด้วยครับ ติดด้วย 1.5 อือหือ เอาอันนี้อัปเดตไปด้วย ให้อัพไปด้วย 23 ถึง 25 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวตัวนี้ก็จะเต็มแล้วนะครับ ตัวอะไรเนี่ย อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่ค่อยติดเลย แล้วเดี๋ยวก็เอาไอ้นั่นนะครับ ที่เขาแจกมานะครับ เราก็เอาไปอัพแทน อัลบั้มเรามี3ตัว แม็กไปแล้ว1อันนะครับ ได้อะไรเนี่ย เราต้องหา skill มันดีฝ่าอลิสอีกนะครับเนี่ย ไอ้ พัมพัมเลยเนี่ยพอม ดูซิมีอะไรให้ซื้อบ้าง เหยียดพ่อง นี่ ไม่มีอะไรฮะ ใส่เราต้องมาซื้อแพ็คนี้ครับ ไงตังมีอยู่ ได้ A บวกโอ้โห S เลยครับ ฮะ S บวก ไอเฮีย พ่องตาย พ่องตาย กูได้ S บวกแล้ว คือผมได้ S บวกแล้วให้ผมอัพหา ป้องเหรอ โอ้โหสุดยอดเลยครับ มันเป็นอะไร ตะกี้กูอัพทำไมเนี่ย ดวงคนมันจะมาก็มานะครับ เป็นไงครับ ได้ลิงสแหมมาครับ โถเย็ดเข้ อะไรเนี่ย กล้วย สัตว์เปิด100เปิด100เปิด100ได้ S บวกครับ ความรู้สึกตอนนี้ประมาณ ขึ้นสวรรค์ชั้น7นะครับ แล้วให้กู อัพหาปะติงเหรอครับไม่เป็นไงครับไว้ โอกาสหน้า แบบนี้ก็ พอจัดให้ A บวกได้19นะครับ พออัพให้ S บวกนะได้6อยู่ไป ก็โลกโลกนะอัพให้มันไป ติดติด ติดติด เป็นครั้งแรกที่ติด2นะฮะ โอ้ย แบบนี้ก็สุดยอดสิครับ แล้วให้ผมอัพตัวนี้ทำไมเนี่ย ได้ S บวกแบบ งงครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าในซองนะครับมันจะให้ S บวกด้วย โอ้สุดยอดสุดยอด เก็บไว้ก่อนนะครับพวกนี้ฮะ เอา B มา โอ้โห เป็นไงครับ 100ของเราก็มีค่านะครับ โอ้โห นี่ก็อัพเหมือนเกาหลี ของทางเกาหลี แบบ เหมือนเลยนะครับ แต่ของทางเกาหลีจะมี มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในแผนที่การเล่นนะครับ เดี๋ยว ของทางเกาหลีนะครับ เขาจะมีแบบสีม่วงนะครับ ซึ่งไว้เก็บแต้มประมาณแรงกิ้งนะครับ แต่คนละ อันคนละอย่างกับอันดับคะแนนนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ นี่ครับ แผนที่ใหม่ครับ เนี่ยครับก็ให้มาดูเป็นคร่าวๆนะครับ ก็ จากที่ผมเคยเล่นก็เวลาเราไปตกครับ ไปตกไอ้ตรงเนี้ย มันจะแบ่งสีไว้เลยครับ วันนี้สมมุติผมสีแดงผมอยู่ตรงนี้นะ มันจะแบ่งตามลำดับครับ เนี่ย แล้วพอเราไปตกปุ๊บ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกยิงนะครับ สมมุติเล่น4คน คุณก็เลือกยิงสักคนนะครับ ถ้าเกิดคุณสามัคคีนี่ ถือว่าสุดยอดเลย ไอ้คน แบบเล่นด้วยเพื่อนนะครับ แล้วแบบ สามัคคีกัน แล้วไป ทำคนอื่นนะ แบบยิงคนอื่นก่อนให้ตายแล้วค่อยมาเจอกันเองเนี่ย ก็ถือว่า สุดยอด ถือว่าเป็นด่านที่เล่นสนุกเอาเรื่องนะครับ และพอเราเนี่ย ไปตกการ์ดดวงนะครับ ไปตกการ์ดดวงเราก็มีโอกาสที่จะวางระเบิดนะครับ เอาง่ายๆครับ ฐานใครพังนะครับ แล้วก็ ต้องล้มละลายนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ น่าจะล้มละลายไปเลยครับ ก็ เน้นนะครับ เน้นการยิงเป็นหลักก็ได้ แต่อันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าเกิดคุณยิงป้อมเขาพังแล้วคุณชนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ธรรมดาชนะแบบธรรมดาครับ ไม่ชนะแบบคูณ2คูณ3คูณ5แบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สุดยอดไปเลยครับ แต่ ผม ไม่รู้นะครับ แบบ มันมาแบบงงๆครับ คือว่า เฮีย มันมาได้ไงเนี่ย โอ้โห เพิ่งรู้ว่าเพชร100ก็ยังมีค่านะครับ สุดยอดเลยนะครับ เอาละครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามไว้นะครับ ก็ฝากไปกดไลค์แฟนเพจนะครับ กด Subscribe ผมกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆให้ดูนะครับ ไว้คราวหน้านะครับ ผมจะมารีวิวใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ S บวกครับ S บวก